น่าจะเริ่ม ไลฟ์กันแล้วนะครับตอนนี้ ยังไม่มีคนเข้ามาชมนะครับโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ จะเริ่มพูดเลยก็แล้วกันเพื่อไม่ให้ไอตัวเนื้อหาเนี่ยมันไปอยู่ไกลเกินไป แล้วก็เข้าใจว่าตอนนี้เป็นเวลางานอยู่เนาะเพราะว่า บ่ายโมงครึ่ง เองนะครับหลายๆท่านคงทำงานอยู่แต่ว่า ผมจะไลฟ์ไปแล้วก็ให้มันอยู่ในระบบนะครับแล้วก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับ จุดประสงค์คลิปที่ออกมาไลฟ์ตอนนี้นะครับก็คือเป็นในเรื่องของการรับสปอนเซอร์นะครับหรือผู้สนับสนุนคลิปสอนที่เรากำลังจะปล่อยออกมาในช่วง ปลายปีนี้หรืออีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับหรืออย่างช้าที่สุดเนี่ยอาจจะปล่อยประมาณต้นปีนะครับก็คือหลังปีใหม่อาจจะปล่อยเลยนะครับมกราที่จะถึง <coughs> นะครับก็ หลักๆก็คือเราจะรับสมัครสปอนเซอร์เนี่ยนะครับเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับซึ่งสปอนเซอร์หลักเนี่ยก็จะ เรียกว่าจะถูกแนะนำนะครับสินค้าและบริการของสปอนเซอร์เนี่ย ใน option ที่เป็นสปอนเซอร์หลักแล้วก็จะมีอีกแบบก็คือเป็นสปอนเซอร์เป็น co-sponsor นะครับหรือสปอนเซอร์ร่วมนะครับก็อาจจะ งบประมาณน้อยกว่าแต่ว่าก็ยังอยู่ใน เรียกว่าในคลิปหรือในการแนะนำอยู่ด้วยซึ่งเราจะมีการอธิบายรายละเอียดกันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้ จะมาไลฟ์คร่าวๆก่อนให้ได้ทราบก่อนว่าเรา จะมี แพ็กเกจนะครับที่จะประชาสัมพันธ์ตัวนี้ นะครับ ซึ่ง การดำเนินการเนี่ยนะครับก็จะจัดทำเหมือนที่ได้บอกไปก็คือคลิปสอนใช่ไหมครับคลิปสอนเนี่ยก็จะเป็นคลิปสอนที่เราจัดทำมาโดยเฉพาะนะครับไม่ได้เป็นคลิปสอนที่มีวิดีโอสอนอยู่แล้วหรือบันทึกการสอนมาก่อนหน้านี้นะครับแต่จะเป็นคลิปสอนที่มีการ ปรับปรุงแล้วก็จัดทำเนื้อหาพร้อมทั้งการปรับปรุงเนี่ยขึ้นมาใหม่เลยโดยเฉพาะนะครับแน่นอนว่า อาจจะอยู่ในหัวข้อที่เป็นด้าน Clean Room ด้าน HVAC เหล่านี้แหละเพียงแต่ว่า ตัว Clean Room HVAC เนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีหลาย topic ในการเรียนในการศึกษาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้มีการอัปเดตด้วยแล้วก็ผลิตเนื้อหาขึ้นมาเพิ่มแล้วกันเรียกว่าเพิ่มแล้วกันทั้งทำเพิ่มด้วยแล้วก็ เราก็มีอยู่แล้วบางส่วนที่จะเอามาผสมองค์ความรู้แต่ว่าเราก็จัดทำมาโดยเฉพาะที่จะใช้สอนว่าอย่างนั้นเถอะทีนี้ความยาวถามว่า คลิปตัวที่จะใช้สอนเนี่ยยาวไหมก็น่าจะมีระดับ2ชั่วโมงขึ้นนะครับซึ่งถ้าใครเคยเรียน ฟรีทางช่องทางออนไลน์ ที่ เขาเรียกว่าอะไรเขาสอนกันอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะในไทยและต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะของต่างประเทศที่เราแบบ search ข้อมูลแล้วดูข้อมูลได้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้ามีการ webinar หรือว่ามี teaching tutorial อะไรพวกนี้มันก็คือประมาณชั่วโมงเนี่ยก็เริ่มเยอะแล้วนะชั่วโมงก็เริ่มเยอะแล้วแต่ผมอันนี้ผมน่าจะมีระดับ2ชั่วโมงซึ่งแน่นอนว่า2ชั่วโมงเนี่ยมันจบเรื่องไปแบบ แทบจะแบบ basic ได้เลยอะหรือ fundamental ได้เลยแหละอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็คลิปเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเน้นนะครับ เรียกว่าเน้นอัปเดตอะเน้นอัปเดตในปี67ใช่ไหมครับปลายปีแล้วแทบจะ68อยู่แล้วนะครับก็เรียกว่าเน้นนะครับจากที่เราทำ training มาตลอดระยะเวลา5ปีเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการเรียกว่าศึกษาข้อมูลเพิ่มในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วก็มีการอัปเดตนะครับสิ่งที่จำเป็นในเนื้อหานะครับเพิ่มขึ้นมาก็จะอยู่ในคลิปนี้ใน topic นี้แต่ต้องอธิบายอีกครั้งว่า topic เนี่ยของ Clean Room และ HVAC เนี่ยมันมีหลาย topic นะครับ topic เนี้ยก็เป็นหัวข้อสำคัญ topic หนึ่งว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ตรงนี้ถามว่าเกี่ยวยังไงกับสปอนเซอร์ซึ่งเราต้องอธิบายเบื้องต้นก่อนให้ผู้สนใจหรือคนที่จะเป็นสปอนเซอร์หรือเป็น partner เราเนี่ย ได้ทราบก่อนว่า มันคลิปเราเนี่ยมันจุดประสงค์ทำมาเพื่ออะไรแล้วมันดีประมาณไหนนะครับแต่ว่า ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะเป็นการพูดคุยกันทางหลังไมค์มากกว่าแต่ว่าอันนี้ผมก็ถือโอกาสแบบพูดแบบในวงกว้างไว้ก่อนว่าให้คนแบบได้เห็นกันหลายๆคนนะครับเพราะว่าถ้าจะใช้วิธีการติดต่อยกหูไปให้ครบเนี่ยคงจะลำบากนะครับก็รู้จักเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ใช้วิธีว่าผมอาจจะยกหูไปหาเองเนี่ยระดับหนึ่งนะครับหรือติดต่อไปโดยตรงเนี่ยระดับหนึ่งแต่ว่าก็ใช้วิธีการประชาสัมพันธ์ทางออนไลน์นี่แหละเพิ่มเติมเข้ามานะครับให้เพื่อนๆได้เห็น แสดงว่าตอนนี้เราเข้าใจแล้วแหละว่าผมกำลังมาคุยในเรื่องของ รับสปอนเซอร์นะครับรับสปอนเซอร์ถามว่า สรุปว่าสปอนเซอร์เราก็มี2รูปแบบก็คือเป็นสปอนเซอร์หลัก แน่นอนว่าสปอนเซอร์หลักก็ จะต้องแบบ มีการโฆษณามี option ที่มันมากใช่ไหมครับตามค่าใช้จ่ายที่สนับสนุนมาอยู่แล้วสปอนเซอร์หลักเนี่ยจะมีรายเดียวนะสปอนเซอร์หลักในแต่ละเรื่องเนี่ยในแต่ละ topic เนี่ยเราจะรับแค่รายเดียวเราจะไม่รับแบบสปอนเซอร์หลักแล้วก็ รับสปอนเซอร์หลัก3รายใน topic เดียวตอนนี้เราจะรับแค่รายเดียวต่อ1 content ที่เราทำหรือ1เรื่องที่เราสอนเนี่ยนะครับรายเดียวนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็น co-sponsor นะครับเนื่องจากว่าคงจะใช้สปอนเซอร์หลักใน content เดียวเนี่ยมันก็คงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ในเบื้องต้นนะเราก็เลยเซตว่าน่าจะเป็นสปอนเซอร์หลักเนี่ย เจ้าเดียวแล้วก็สปอนเซอร์รองเนี่ยอาจจะ 2-3 เจ้า 3-4 เจ้าแล้วแต่ว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยเราจะหาได้กี่เจ้านะครับสำหรับพี่ๆที่เรารู้จักอยู่ตามองค์กรต่างๆนะครับ โอเคนะครับงั้นแปลว่าเข้าใจแล้วว่าเราก็มีจุดประสงค์ที่ว่าให้สปอนเซอร์เนี่ยมาสนับสนุนคลิปสอน ตรงนี้ถามว่าใครได้ประโยชน์บ้าง 2-3 ฝ่ายนะครับคนแรกก็คือว่าโอเคทางช่องเนี่ยหรือทางเพจเนี่ยก็ต้องได้ประโยชน์อยู่แล้วแหละส่วนหนึ่งเพราะว่าเราทำตรงนี้ออกไปเนี่ยเราเป็นการเผยแพร่ในเชิง แบ่งปันความรู้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็สร้างการเติบโตของช่องของเพจหรือ ดึงดูดลูกค้าด้วยอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงเนาะอันคนแรกก็คือเราก็ได้ประโยชน์ตรงนี้อยู่แล้วคนที่2ก็คือว่า ผู้เรียนที่เป็นผู้ติดตามหรือว่าเป็นบุคคลโดยทั่วไปเนี่ยนะครับทั้งเป็นfollower อยู่แล้วและเป็นคนอื่นๆที่ยังไม่ใช่ follower โดยตรงเนี่ย เขาก็สามารถที่จะได้ประโยชน์ความรู้ตรงนี้เพราะว่าคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่เราทำเนี่ยเราผลิตขึ้นมาเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อหาที่เราบอกว่าเราเน้นเนี่ยนะครับแน่นอนว่าถ้าเราพูดว่าเราเน้นเนี่ยแล้วนานๆทีเราเพิ่งจะทำออกมาทีเดียวซึ่งถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ย ผ่านมา5ปีเนี่ยผมเพิ่งจะทำนี่แหละนะครับพี่จะออกมาแบบจริงๆจังๆเนี่ยแล้วเป็นแบบ เป็นสาธารณะเลยอะแล้วคิดว่าทำ เน้นเนื้อหาและคุณภาพเนี่ยมากพอสมควรซึ่งก็ดูต่างประเทศมาพอสมควรว่าเฮ้ยเราจะต้องสอนยังไงหรือว่าจัดเนื้อหายังไงให้แบบ สูสีอ่ะให้สูสีกันนะเอาง่ายๆประมาณอย่างนั้นนะครับไม่แย่กว่านะครับบางส่วนเราจะดีกว่าด้วยนะครับในการ present นะไม่ได้บอกว่าองค์ความรู้เรามากกว่าแต่ในการ present หรือความครีเอทีฟความน่าสนใจพวกนี้เราอาจจะมีลูกเล่นอะไรใส่เข้าไปด้วยนะครับเพราะนั้น อันเนี้ยได้ประโยชน์แน่นอนผู้เรียน ส่วนที่3ก็คือผู้สนับสนุนนี่แหละนะครับเพราะว่าในเมื่อ ผู้ผลิตคลิปหรือผู้ทำคอนเทนต์แล้วก็ผู้เรียนก็ได้ประโยชน์แน่นอนว่าผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้จำหน่ายนะครับผู้รับเหมา แล้วก็ผู้ให้บริการทางด้านที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรม Clean Room และ HVAC System ตรงนี้นะครับทุกส่วนเลยก็ สามารถสนับสนุนตรงนี้แล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ทางผู้เข้ามาเรียนเนี่ยเขาจะเห็นสินค้าและบริการและการแนะนำจากเรานะครับว่าโอเค ตรงนี้อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับ อยู่ขึ้นอยู่กับว่าผู้สนับสนุนเนี่ยเขามีการตลาดหรือ marketing เขาในระดับไหนหรือลงทุนไประดับไหนแล้วซึ่งผมเชื่อว่าถ้าผู้สนับสนุนเป็นขนาดกลางขึ้นไปเนี่ยเขาก็ต้องมีงบประมาณในการทำตรงนี้อยู่แล้วแหละหรือ channel อยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่มีการ present หรือมีการนำเสนอโดยผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้น การที่นำเสนอโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างโดยจากการที่เราไปใช้ยกตัวอย่างอย่างอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยอันนั้นอ่ะมันดีอยู่แล้วแหละครับเพียงแต่ว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยบางที1เรื่องค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงนะครับ1มันก็จะสูง ข้อที่2ข้อจำกัดคือว่า เราไม่สามารถเอาอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาทดแทนการสอนได้นึกออกไหมครับมันต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมด้านนี้ นะครับที่มีความเชี่ยวชาญและมีความรู้ที่จะมาถ่ายทอดตรงนี้เพราะฉะนั้นไม่มี influ ที่ไหนจะทำตรงนี้แทนได้นะครับต้องเป็นคนที่อยู่ในด้านนี้เท่านั้นนะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทำนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับ อีกส่วนหนึ่งสปอนเซอร์เราเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะใช้การตลาดทุกรูปแบบหรือแม้กระทั่งอินฟลูเอนเซอร์โดยทั่วไปปกติได้อยู่แล้วเพราะเขาทำกันอยู่แล้วนะครับโดยปกติอยู่แล้วทำโดยปกติอยู่แล้วซึ่งอันนี้เป็นทางเลือกนะครับเป็น option และเป็น option ที่น่าสนใจเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปว่าไม่มีสามารถที่จะเอาอย่างอื่นมาทดแทนได้มันเป็นการเสริมเข้าไปอีกนะครับมันเป็นการบวก ประสิทธิภาพการตลาดเข้าไปอีกนะครับมันไม่ได้เป็นการที่ว่า จะเอาตัวเลือกอันนึงแล้วไม่เลือกอันนึงแต่มันเป็นการเสริมนะครับเพราะฉะนั้นมีแต่ดีกับดีแล้วอีกตัวสุดท้ายนะครับ คลิปตัวเนี้ยมันจะอยู่ไปเนี่ยผมก็รับประกันว่าอยู่ไปนานแน่นอนแต่ว่าผมก็จะมีข้อตกลงว่าผมจะคุยเป็นเชิงระยะเวลาที่สามารถจับต้องได้ก็คือ7ปี ผมจะไม่ใช้คำว่า lifetime นะเพราะว่าผมเห็นหลายๆบริการเนี่ยใช้กันเยอะ lifetime เนี่ยผมถามว่าตัวผมเองเนี่ยและเพจ THAI CLEANROOM เราจะไม่ใช้คำว่า lifetime อะไรก็ช่างที่เป็น contract เนื่องจากอะไร มันไม่มีอะไรอยู่ยงคงกระพันและเป็นอมตะทุกอย่างมันมีสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดการที่เราระบุ5ปี7ปี10ปีเนี่ยก็ถือว่ามากแล้ว ถูกไหมครับในอนาคตเราไม่รู้ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงบ้างเราจะบอก lifetime แล้วเราจะ operate ตรงนี้ตลอดชีพไปเลยเหรอหรือว่าเราจะเช่าตัว Curve Cloud Data หรือว่า Server ตลอดแล้วเรา operate ไปได้ตลอดไหมอันเนี้ยผมก็เลยคิดว่าผมจะไม่โฆษณาเกินจริงผม5ปี7ปีเนี่ยก็เยอะแล้วนะครับทีนี้ใน7ปีเนี่ยสปอนเซอร์หรือพี่ๆเนี่ยก็จะอยู่ในคลิปนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงออกเด็ดขาดก็คือจะเราแนะนำยังไงไว้โลโก้ท่านเด้งขึ้นมาตอนไหนใช้เวลาเท่าไหร่ก็เป็นไปตามนั้นเลย นะครับซึ่งรายละเอียดค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าสนใจไม่สนใจแล้วอีกข้อดีหนึ่งคืองบประมาณก็อาจจะไม่ได้สูงมากนักเพราะว่าเราเป็นช่องเล็กเราเพิ่งทำรับสปอนเซอร์นะครับ สำหรับ ฝากสำหรับผู้เรียนนะครับหรือ follower page นะครับผู้ติดตามช่องต่างๆทั้ง ทุกช่องทางของเรานะครับเตรียมตัวเลยอันนี้จะเป็น topic ที่ผมรับรองว่าไม่ใช่ topic ธรรมดาแน่นอนอะเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วเป็น topic ที่คนถามหาบ่อยนะครับว่าเอ้ย มีส่วนที่เนี่ยที่ผมทำเนี่ยแต่ผมยังไม่เฉลยว่าอะไรนะครับไหมมีให้เรียนไหมตรงเนี้ยอยากเรียนแล้วค่อยไต่ระดับอะไรเงี้ยอยากเรียนโดยรวมของส่วนนี้ก่อนมีไหมอะไรเงี้ย อันนี้แหละทำให้เรียนกันแบบจังๆเลยนะครับ2ชั่วโมงผมว่าน่าจะครึ่งอ่ะ <laughs> ถ้าไปสอนก็ครึ่งวันนะถ้าเป็น onsite นะต้องมีระดับครึ่งวันนะซึ่งอัดแน่นอนครึ่งวันของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ครึ่งวันของแต่ละผู้สอนไม่เหมือนกันตัวชั่วโมงไม่ได้บ่งบอกประสิทธิภาพหรือ performance ในการสอนหรือคุณภาพเนื้อหาหรือ ศักยภาพในการถ่ายทอดไม่เหมือนกันครับผมไม่ได้บอกว่าพวกเราเนี่ย ได้คะแนนจนเต็มนะแต่ว่าผมคิดว่า Thai Cleanroom เนี่ยก็น่าจะเป็นที่ประจักษ์ของหลายๆองค์กรที่เราไปสอนว่า ประสิทธิภาพการสอนคุณภาพเนื้อหาความน่าสนใจและการถ่ายทอดเราเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับนะครับโอเคนะครับถ้างั้นก็ฝากไว้แล้ว ผู้ที่เตรียมรอเรียนเนี่ยนะครับก็ประมาณช่วงปลายปีนะเตรียมเลยหรือว่าบางครั้งอาจจะไปปล่อยต้นหลังปีใหม่ก็ลองดูนะครับรอเรียนส่วนพี่ๆที่จะสปอนเซอร์เดี๋ยวมีรายละเอียดที่ผมเซตเอกสารไว้แล้วว่ามีเงื่อนไขการบริการอย่างไรบ้างแล้ว ตัวเนี้ยเรียกว่าโปรเจกต์เรียกว่าโปรเจกต์แล้วกันโปรเจกต์เนี้ยผมจะเริ่มปล่อยนะครับในอีกไม่กี่สัปดาห์เนี่ยแสดงว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะร่วมตรงนี้อาจจะต้องรีบตัดสินใจนิดนึงเพราะว่าผม ไม่สามารถที่จะรอไปยันกุมภามีนาได้นึกภาพไหมเพราะว่า งานที่เราผลิตออกมาแล้วผมผลิตแล้วด้วยนะผลิตแล้วนะครับเหลือแค่ว่ามีใครบ้างที่จะร่วมแล้วก็เตรียมเอาโลโก้หรือเอาส่วนที่เป็นบริการท่านนะเอามา insert แค่นั้นเองแล้วก็ปล่อยนะครับเพราะนั้นตรงเอาบริการแล้วมา insert ผมใช้เวลาไม่นานแต่ว่าผมจะต้องหาสปอนเซอร์เนี่ย 3-4 เจ้าก่อนนะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะเพราะนั้นถ้าใครพลาดหัวข้อนี้ก็เสียดายมากเพราะว่าผมบอกเลยว่าถึงแม้ว่า ผมอาจจะมีหัวข้อเพิ่มในอีก 2-3 เดือนข้างหน้านะผมถึงจะทำอีกทีแสดงว่าท่านจะต้องรอไปอีก 2-3 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วหัวข้อที่ทำต่อไป ก็คงคิดมาดีแหละแล้วทำแต่ถามว่าจะมาแทนหัวข้อนี้ได้ไหมมันแทนกันไม่ได้เพราะหัวข้อนั้นเป็นหัวข้อที่ผมคิดว่า ก็เป็นทีเด็ดอะผมถึงเอาขึ้นมานำเรือธงนึกออกไหมผมต้องคิดมาแล้วว่าไอหัวข้อนี้ มันเป็นหัวข้อที่ มีความน่าสนใจที่สุดในหัวข้อหนึ่งของ Clean Room และระบบ HVAC นึกออกไหมผมต้องคิดมาแล้ว ในหัวข้อทั้งหมดที่มีเนี่ยว่าอะไรสำคัญอะไรสำคัญอะไรน่าสนใจเนี่ยนะครับ ผมต้องคิดมาแล้วว่าอันนี้เป็นหนึ่งในหัวข้อที่น่าสนใจที่สุด ของระบบด้านพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบครับพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาด โอเคครับงั้นจบไลฟ์ก่อนเดี๋ยวแบตจะหมดละ